สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคน นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม วีระพลการช่างออนไลน์เช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียว นะครับ อยู่กับเครื่องยนต์ ลูกค้านะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เวฟร้อยยี่สิบห้า S หัวเถิกนะครับ เป็นเครื่องยนต์เวฟร้อยยี่สิบห้า S หัวเถิกนะครับ ลูกค้ามาจากลาดพร้าวนะครับ ลูกค้าแจ้งผมว่า รถจอดอยู่เฉยๆอ่ะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วตั้งขาตั้งคู่แฮนด์มันสั่นนะครับ รอบเดินเบา นะครับ และอีกอย่างหนึ่งมีเสียงเครื่องยนต์ เครื่องยนต์มีเสียงดัง เหมือนจะก้านสูบหลวม แต่ก็ไม่ใช่ก้านสูบหลวมนะครับ เหมือนจะคว้านเสื้อ หลวมเกินไปก็ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเกิดจากอะไร เขาเพิ่งรถคันนี้ลูกค้าซื้อมือสองมานะครับ เพิ่งจะซ่อมมาเมื่อน่าจะดูจากสภาพแล้วน่าจะซ่อมมาไม่นานนะครับ ก้านสูบมันยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เนี่ย เนี่ย ตีนลูกสูบกระโปรงลูกสูบยังใหม่อยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เอามาลิ ตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่ผ่าแหละ พอตอนที่ผมสตาร์ทเครื่องดูมันลื่น ลูกค้าให้แก้อาการที่ สตาร์ทเท้าแล้วลื่นนะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์มีเสียงดังนะครับ แล้วก็ สตาร์ททิ้งไว้แล้วมือสั่น เอ้ยแฮนด์สั่นนะครับ แล้วก็ ขับรอบสูงๆเนี่ยประมาณ ประมาณหกสิบถึงแปดสิบถึงร้อยเนี่ย ยิ่งร้อยยิ่งสั่นแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ขับรอบสูงๆแล้วเครื่องยนต์สั่นนะครับ เดี๋ยวมันมีคำตอบให้ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ แต่อันนี้ก็จะพาแนะนำลูกค้าตรวจเครื่องยนต์ก่อน ตรวจตรวจอะไรให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ เนี่ย ดูจากสภาพคลัตช์ออโต้เนี่ยเกียร์ดีคลัตช์เนี่ยเขาเพิ่งจะย้ำหมุดมาใหม่นะครับ อันนี้ก็ อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เนี่ย สาเหตุที่เราสตาร์ทเท้าแล้วมันลื่น ลื่นแบบหนืดๆนะครับ ไม่ใช่ลื่นแล้วฟรีลงไปเลย ถ้าลื่นแล้วฟรีลงไป สตาร์ท หลุด สตาร์ทแล้วหลุด สตาร์ทแล้วหลุดแล้วฟรี สตาร์ทแล้วหลุดแล้วฟรี สตาร์ทแล้ว สตาร์ทหลุดแล้วก็ฟรีลงไปเลย สตาร์ทหลุดแล้วก็ฟรีลงไปเลย นะครับ สาเหตุมันเกิดจากลูกปืน one way สามตัวนี้นะครับ มันจะมีเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีลูกปืน one way นะครับ ถ้างบน้อยก็เปลี่ยนเป็นชุดซ่อม ถ้างบเยอะผมแนะนำให้เบิกลูกใหม่นะครับ พันกว่าบาทนะครับ อาการที่สตาร์ทลื่นแล้วหลุดลื่นแล้วหลุดนะครับ ให้เปลี่ยนชุด เจ ดี Cut Auto หรือว่าเปลี่ยนเฉพาะลูกปืน one way ก็ได้นะครับ ส่วนอาการที่ลื่นแบบหนืดๆนะครับ ลื่นแบบหนืดๆเนี่ย แผ่นคลัตช์มันไหม้นะครับ เนี่ยดำเมี่ยมเลยนะครับ เกิดจากอาการคลัตช์ไหม้ นะครับ หรือ ตั้ง ตั้งน็อตตัวนี้คิดเกินไป นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหัวน็อตเบอร์สิบสี่ที่มันอยู่ข้าง โลโก้ Honda เนี่ยคือน็อตตัวนี้มันคิดเกินนะครับมันก็ทำให้คลัตช์ไหม้ได้นะครับ ทีนี้ นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแผ่นตัวนี้สี่แผ่นนะครับแผ่นคลัตช์ แล้วก็ฐานคลัตช์ออโต้นะครับ นี่ ที่มันดัง นี่ มันไม่เป็นรอยก็จริงนะครับแต่เวลาเราโยกเนี่ยมันหลวม นะครับต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ลูกยางคลัตช์สามก้อนนะครับ ส่วนก้อนคลัตช์ออโต้ก็ยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เวลาเราไปคว้านลูกสูบมานะครับอัดก้านเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงเสร็จแล้วนะครับ ทำไมเสียงมันยังดังเหมือนก้านสูบดังอยู่นะครับเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่คว้านลูกสูบหลวมนะ ถ้าเราไม่คว้านลูกสูบหลวมนี่ปากแหวนมันยังคิดอยู่เลยกับผมเดี๋ยวผมก็ต้องแก้ไขให้เขาใหม่ อันนี้เราไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เดี๋ยวดันลูกสูบขึ้นมา เนี่ยครับ ถ้าปากแหวนในคิดคิดกัน นี่ปากแหวนจะอยู่มุมนี้เห็นไหม ปากแหวนจะคิดกันอย่างนี้ก็ถือว่ายังยังดูดีอยู่นะครับแต่ว่า เสียงที่มันดังอ่ะมันไม่ได้เกิดจาก ลงกลึงอ่ะเขาคว้านลูกสูบให้เราหลวมนะ นะครับมันเกิดจากความสะเพร่าของตัวเราเองหรือความ คิดว่ามันน่าจะไม่เป็นอะไรนะครับเนี่ย เนี่ยคือสลักลูกสูบหลวมนะครับมันก็จะดัง ดังเบาๆครับดังดังเหมือนลูกยางคลัตช์อะ แต่ไม่ใช่ลูกยางคลัตช์ครับเนี่ยให้เราใช้นิ้วมือสะกิดอย่างนี้ นะครับ สะกิดอย่างนี้ ถ้ามันเป็นคลื่นอยู่ในระหว่างเนี่ย มุมเนี่ยกับมุมเนี่ยมันเป็นคลื่นนะครับ ถ้าเอาไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกไมคอนหรืออะไรวัดมันจะเห็นชัดเจนเลยไม่ต้องไมคอนก็ได้ครับเนี่ย เอาแค่นิ้วมือเราลูบแล้วสะกิดเนี่ยมันเป็นเป็น พอเราลูบมามันจะตกล่อง ตรงนี้ก็จะมามีคลื่นนะครับก็นี่แหละ ควนลูกสูบใหม่แล้วเสียงเสียงเสียงยังดังเหมือนก้านสูบหลวม เนี่ยอย่าลืมเปลี่ยนสลักลูกสูบนะครับตัวหนึ่งประมาณห้าสิบ ไม่เกินเจ็ดสิบบาทนะครับสลักลูกสูบแท้นะครับ ส่วน อาการที่ว่า อาการที่ว่า เครื่องสั่นนะครับ อาการที่ว่าเครื่องสั่น เวลาขับรอบสูงๆสั่นขึ้น สั่น มือสั่นนะครับแฮนด์เนี่ยสั่นนะครับมือชาเวลาเราบิดรอบสูงๆมือชาเลยนะครับ อาการที่เราบิดรอบสูงแล้วมือชานะครับ มันเกิดจากอะไรเดี๋ยวผมพาดูนะครับส่วนตัวเนี้ย ไอ้เบ้าลูกปืนข้อเหวี่ยงหลวมเนี่ยมันก็มีส่วนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าหลวมแล้วนะครับแต่ตอนเนี้ยผมดึงออกดึงเข้าได้มันผิดตำแหน่งนะครับผมวางลงเข้าไปใหม่ นะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องเปลี่ยนนะครับ หรือว่า หรือว่าเราจะส่งไปไปตีปอกใหม่ก็ได้ นะครับตีปอกเบ้าลูกปืนข้อเหวี่ยงใหม่นะครับอย่างนี้มันถือว่าหลวมเยอะเลย เนี่ยหลวมเยอะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาออก มาเนี่ยเราใส่กลับมันก็อาจจะดูเหมือนว่า ฟิตนะครับแต่เวลาเราไปประกอบเครื่องยนต์แล้ว มันผ่านอุณหภูมิความร้อนสูงๆเนี่ยมันจะมันจะดึงข้อเหวี่ยง ไปมาได้ซ้ายขวาเลยนะครับแสดงว่าเบ้าตัวนี้เริ่มหลวมจัดแล้วนะครับ อันนี้ก็มีอาการทำให้เครื่องสั่นได้นะครับแต่ว่า มันก็ไม่มากขนาดนั้นนะครับ สำหรับอาการที่เครื่องมันสั่น นะครับ มี เอฟ ซี ผมน้องๆผมที่ติดตามผมอยู่แล้วโทรมาปรึกษาผมอยู่เรื่อยครับว่า ระหว่างตีปอกกับ ซื้อใหม่ อันไหนจะดีกว่ากัน นะครับ ถ้าเป็นมุมมองของผม นะครับผมต้องการจบงานไม่ต้องการมีปัญหาต้องมารื้อซ้ำซากอีกก็ เปลี่ยนเบ้าลูกเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ยกเรือนครับ แทงน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่หรือว่าอ่าง เรือนเครื่องยนต์ฝั่งขวาใหม่ ยกเรือนเลยตัวหนึ่งก็ประมาณ สองพัน เกือบเกือบ สองพันห้าร้อย ครับตัวหนึ่งนะ จะไม่ได้ลูกปืนสองลูกนี้นะ ถ้าเราไม่ซื้อใส่ใหม่แล้วก็เอาลูกปืนเก่านะครับสำหรับคนที่งบน้อย ก็เลือกเป็นวิธีการตีปอกก็ได้นะครับ แต่เวลาตีปอกมาเนี่ย บางครั้งคนที่เขาตีปอกให้เรามาเนี่ย เขาก็จะเผื่อ บางคนก็เผื่อน้อย บางคนก็เผื่อเยอะ เผื่อดูดเข้า เผื่ออัดเข้านะครับหลายคนก็ใช้เป็นวิธีย่างไฟ เผาไฟเข้าบางคนก็ใช้เป็นวิธีการดูด นะครับบางคนก็ใช้เป็นไฮดรอลิกอัดเข้าก็แล้วแต่ บุคลากรแต่ละคนจะเลือกที่จะทำนะครับแต่ ถ้าเขาเผื่อเยอะ เราก็จะเอาเอาเอาข้อเหวี่ยงเนี่ย เข้าไปในแข้งยากนะครับพอเราเอาข้อเหวี่ยงเข้าในแข้งยาก ข้อเหวี่ยงคดนะครับ ข้อเหวี่ยงเสียรูปอันนั้นก็ทำให้เครื่องยนต์สั่นเหมือนกันนะครับอันนี้ผมจะพูด ในนาม ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ ถ้าตีสองฝั่ง เลยมันก็โอเคนะครับแต่ถ้าเผื่อเผื่อ ถ้าเอาแบบฟิตหน่อยก็เวลาเราจะซ่อมเครื่องครั้งต่อไปอ่ะ มันจะแยกชิ้นแยกแยกเรือนเครื่องยนต์สองข้างออกหากันลำบากนะครับ คือ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาตรฐานไม่มาตรฐาน พอดีกับไม่พอดีแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะประมาณนี้นะครับปะ เดี๋ยวเราไปเช็คข้อเหวี่ยงกันนะครับว่าเดี๋ยวผมตอบคำถามให้ นะครับสำหรับคนที่บอกว่าขับเวฟร้อยยี่สิบห้าหรือเวฟรถอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ที่ขับรอบสูงๆแล้วมัน มันสั่น แฮนด์สั่นมือสั่นเอ้ยแฮนด์สั่นพักเท้าสั่นนะครับแล้วก็ มันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละแฮนด์สั่นกับ เท้าสั่นเวลาขับรอบสูงๆมือชาเท้าชาเลยนะครับ มันเกิดจากข้อเหวี่ยงคดจริงหรือไม่ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกัน เนี่ยครับเราก็เอาเอาไปขึ้นแท่นนะครับเดี๋ยวดูศูนย์ข้อเหวี่ยงกันว่าว่ามันคดไหม นะครับ เราก็ อ่ะ คดนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าข้อเหวี่ยงคดนะครับนี่แหละ ตอบคำถามให้ชัดเจนแล้วว่า สาเหตุที่รถเวฟทุกรุ่นนะครับ ขับรอบสูงๆแล้วมือชา เท้าชานะครับจอดไว้เฉยๆเวลาเราสตาร์ทเนี่ย เวลาเราสตาร์ทเนี่ย เวลาเราสตาร์ทเนี่ยนะครับ แฮนด์จะสั่นนะครับนี่ นะครับถือว่าคดเยอะอยู่นะครับนี่ ถือว่าคดเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรามาเช็คข้างนี้ดู เป็นอย่างไร ดูด้วยว่าข้างนี้จะเป็นเหมือนกันไหม ดูข้างนี้นะครับ อืม แขนข้อเหวี่ยงคดทั้งสองด้านเลย ถ้าเรามองตาเปล่านะครับแต่ผมไม่รู้ว่าในวิดีโอมันจะเห็นไหม นะครับถ้าเราหมุนในลักษณะเนี้ย แขนข้อเหวี่ยงมันจะโดดเลยนะครับ นะครับมันจะโดดเลย เดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูนะเดี๋ยวจะเคาะให้ดูนะครับ เอาให้ดูแค่พอประมาณนะ เวลาผมเก็บงานเนี่ยมันใช้เวลามากกว่านี้อีกนะครับ เนี่ย ให้ดูเข็มนะ น่าจะเห็นอยู่นะเข็ม เนี่ยครับเราจะเคาะจนกว่ามันจะนิ่งนะครับ เว้นซะจากว่าเขาจะอัดข้อเหวี่ยงมาแล้วข้อเหวี่ยงมันหลวมนะถึงจะตั้งไม่ได้นะครับถ้าถ้ารูเนี่ย รูสลักก้านสูบเนี่ยเขาอัดเอียงมาแล้วมันจะ แล้วข้อเหวี่ยงมันจะเป็น มันจะเขาเรียกว่าสลักมันจะกินเนื้อข้อเหวี่ยงนะครับแล้วทีเนี้ยมันจะทำให้เรา อัดข้อเหวี่ยงไม่แน่นนะครับแล้วก็ตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงไม่ได้นะครับอันนั้นคือต้องต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงทิ้งเลยนะ เนี่ยคันนี้ก็ภาวนาอย่าอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะ นะครับมันต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่เลยนะ กลัวอยู่เนี่ย เคาะเราไม่นิ่งเนี่ย ปกติเคาะเรามันต้องนิ่งนะครับ เนี่ยยิ่งเคาะยิ่งไปเนี่ย เห็นไหม เนี่ยอย่าอย่าถึงกับต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเลยนะครับขอร้อง นะครับขอให้ตั้งข้อเหวี่ยงได้นะครับ จะมาเปลี่ยนทั้งข้อเหวี่ยงทั้ง ทั้งเบ้าลูกปืนข้อเหวี่ยงนี่ก็โอ้ย เหนื่อยแล้วล่ะครับ ลองตั้งให้ดูก่อน เนี่ยโดดเยอะกว่าเก่าอีก เห็นไหมเกียร์กระดิกเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม นะครับเราหาจุดมันให้ได้นะครับหาจุดมันให้ได้ เนี่ย เห็นยัง เห็นจุดเปลี่ยนหรือยังครับเนี่ยเคาะป้องเดียวนะครับนิ่งเลย นะครับเข็มนิ่งเลยนะครับบวกลบไม่เกินห้าขีดนะครับ บวกลบไม่เกินห้าขีดนะครับ เนี่ย ไอเข็มตัวยาวเนี่ยมันบวกลบได้ไม่เกินห้าขีดนะครับ เข็มตัวยาวกระดิกประมาณนี้ยังพอทนได้นะครับแต่อย่าให้เข็มตัวเล็กกระดิกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ย เราหาจังหวะ จับใจความแล้วก็ดู ว่ามันคดมุมไหนแล้วก็ตีประมาณนั้นนะครับตีจุดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้กันนะครับ เนี่ยพอไปเคาะมุมนู้นแล้วมุมนี้ได้ทีเลยมุมนี้ก็นิ่งเลยครับมุมนี้มุมนี้ก็ได้ ได้ center ไปด้วยกันเลยนะครับแต่มันจะได้ center ไม่ได้ center เดี๋ยวเรามา วัดดูใหม่นี่เห็นไหมมันยังกระโดดอยู่นะครับ กระดกอยู่นิดนึงนะครับ ห้าขีดนิดๆนะครับ เคาะมุมนี้ เคาะมุมนี้นะ ป้องเดียว แค่ผมเคาะแค่นี้ มันก็ เป๋ให้เราเห็นแล้วนะครับเนี่ยเคาะหน่อยเดียวก็เป๋นะครับ เวลาที่เราไปเอาข้อเหวี่ยงเข้าแข้งอ่ะ แล้วไม่มีตัวดูดหรือว่าไม่ได้ย่างไฟเข้า นะครับ มันก็ทำให้ข้อเหวี่ยงเสียรูปได้นะครับ ต่อให้โรงกลึงเขาตั้งให้คุณดีขนาดไหนถ้าคุณเอา ค้อนเคาะข้อเหวี่ยงเข้าหรือว่าใช้เป็นวิธี เอาแข้งบีบเข้าก็ ถ้าบีบแล้วข้อเหวี่ยงไม่คดก็ถือว่าโชคดีถ้าบีบแล้วข้อเหวี่ยงคดก็ ต้องเอาไปให้โรงกลึงเขาตั้งให้ใหม่อีกนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตอนแรกมันกระโดดเยอะกว่านี้อีกนะครับก็ผมทำให้ดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องมาตั้ง เก็บงานอีกทีนึงนะครับสำหรับ เวฟร้อยยี่สิบห้าครับหรือว่าตระกูลเวฟทุกรุ่นนะครับ ขับรอบสูงๆแล้วรถมีอาการ แฮนด์สั่นนะครับ เท้าสั่นไอ้พักเท้าสั่นแล้วก็มือชาตีนชาก็นี่แหละ เท้าชา <laughs> นะครับก็สรุปสาเหตุก็เกิดจากข้อเหวี่ยงคดนะครับ วิธีแก้ไขที่ถูกต้องก็คือต้องถอดข้อเหวี่ยงมาตั้งศูนย์อย่างนี้นะครับอันนี้คือผมต้องตั้งเช็คใหม่อีกรอบนึงนะครับอันนี้ผมทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ นะครับ หวังว่าจะเป็นองค์ความรู้ให้ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ไม่น้อยก็มากนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับถ้าหากว่า ผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ